สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูผลคูณคาร์ทีเชียนนะคะกับเซตนะคะ เราก็จะมาดูว่าตัวอย่างถ้าเกิดเราเจอโจทย์แบบนี้ วิธีการหาผลคูณคาร์ทีเชียนเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลย ข้อแรกยังปกติอยู่ก็คือที่เราเคยหามาแล้วนะคะ ก็คือ A คูณ B เราก็ดูสมาชิกใน A และสมาชิกใน B จากนั้นเราก็จับคู่กันให้ครบทุกคู่นะคะ อันแรกจับคู่ A กับ B A กับ B สองตัวนี้จับคู่กัน คู่แรกก็จะได้คู่อันดับ หนึ่ง สอง คู่ที่สอง หนึ่ง สาม ต่อไปคู่อันดับ สอง สอง และสุดท้ายคู่อันดับ สอง สาม แบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ยากนะคะ ต่อไป B คูณ A หรือ B cross A นะคะ B cross A เราก็ต้องดู B ไปหา A ถูกต้องไหม สมาชิกตัวแรกของ B ก็คือ สอง ก็จะได้คู่อันดับ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง แล้วก็ สาม สอง นะคะ แบบนี้ ต่อไป C U B union C จริงๆแล้วโจทย์ต้องการหาตัวนี้ แต่เราต้องหาในวงเล็บให้ได้ก่อน union ถ้าทวนเรื่องเซต เรื่องเซต union ก็คือการรวม นำสมาชิกใน A เอ้ยใน B กับ C มารวมกันนะคะ ไม่ใช่เอามาบวกกันนะคะ ว่าดูว่ามันมีกี่ตัว แล้วก็เอาสมาชิกทั้งในเซต B และเซต C มานะคะ มันก็คือมีสองใน B อ่ะสองมาใส่ มีสามเอาสามมาใส่ ใน C มีสามอีก ไม่ต้องใส่ซ้ำนะคะ เราก็เอาตัวถัดไปมาเลยก็คือสี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เราเรียกว่า union นะคะ union คือเอาสมาชิกทั้งหมดของทั้งสองเซตมานะคะ พอเสร็จแล้วเรามาจับคู่ A cross กับ B union C ก็คือ A cross กับตัวนี้นั่นเอง เราก็จับให้ครบทุกคู่นะคะ ในเซต A มีอะไรบ้าง มีหนึ่ง เราก็เอาหนึ่งมาจับคู่กับสอง หนึ่งจับคู่กับสาม หนึ่งจับคู่กับสี่ ตัวต่อไปใน A มีอะไรอีก หนึ่งใช้ไปหมดแล้ว จับคู่กับทุกตัวแล้ว ต่อไปก็ใช้สองจับคู่กับทุกตัวบ้างนะคะ ก็จะได้เป็น สอง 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 สาม และตัวสุดท้ายคือ สอง สี่ เท่านี้เอง ก็จะได้คู่อันดับทั้งหมด หก คู่นะคะ ไม่ยากเลย อ่ะ ทีนี้ดูข้อสี่ ข้อสี่ A cross B เราหา เราเคยหาแล้วใช่ไหม อยู่ในข้อแรก เราก็เอามาใส่ได้เลย ทีนี้ทำไมถึงหา A cross B ผลสุดท้ายโจทย์ต้องการตัวนี้ เราก็เลยต้องหาทีละวงเล็บออกมาก่อน แล้วค่อยนำมายูเนียนนะคะ ก็คือดึงสมาชิกของทุกตัวในทั้งสองเซตนี้ออกมา อยู่ในเซตเดียวกันนะคะ เราก็หา A cross B ก่อน A cross B ก็คือ หนึ่ง สอง นี่นะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง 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 สาม นี่ A cross C ยังไม่มี อ่ะ เราก็หา A cross C นี่ จับให้ครบทุกคู่นะคะ ก็จะเป็นคู่อันดับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ตัวต่อไป สอง สาม แล้วก็ สอง สี่ แบบนี้นะคะ จับครบทุกคู่แล้ว ต่อไปเราเอาสองเซตนี้มายูเนียนกัน ก็คือดูสมาชิกดึงมาหมดเลย ในนี้ตัวไหนซ้ำเราก็ไม่ต้องมาเขียนนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็มาดู A cross B union กับ A cross C นะคะ เราก็ดูสมาชิกตัวที่มีอยู่ในทั้งสองเซตนะคะ เราก็เอามาใส่ อันแรก A cross B ก่อน คู่อันดับ หนึ่ง สอง ต่อไป หนึ่ง สาม สอง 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 สาม แล้วนักเรียนก็ดูว่าใน A cross C เนี่ย มีตัวไหนที่ไม่ซ้ำนักเรียนก็เอามาใส่นะคะ อย่างเช่น หนึ่ง สาม ตัวนี้มีแล้วก็ไม่ต้องมาใส่ หนึ่ง สี่ มีหรือยัง ยังไม่มีก็เอามาใส่ในเซต เป็นคู่อันดับ หนึ่ง สี่ ตัวต่อไป สอง สาม สอง สาม ก็มีแล้ว สอง สี่ ยังไม่มีก็เอามาใส่ ก็จะได้คู่อันดับทั้งหมด หก คู่แบบนี้นะคะ อ่า ค่อยๆดูนะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าให้หาแบบนี้ เราก็ต้องหาในวงเล็บก่อน ถูกต้องไหม หาในวงเล็บดูเครื่องหมายแบบนี้ ก็ทบทวนเรื่องเซตเหมือนเดิม ถ้าหงายขึ้นคือเอาสมาชิกทุกตัวในสองเซตมาใส่ แต่ถ้าคว่ำลงเอา เอาเฉพาะตัวที่ซ้ำ อ่า จดไว้ก็ได้ เฉพาะ ตัวซ้ำหรือคู่อันดับที่ซ้ำมาใส่ อย่างเช่น หนึ่ง หนึ่ง กับ หนึ่ง หนึ่ง ซ้ำกัน ดึง หนึ่ง มาใส่ แต่ถ้าเกิด หนึ่ง สอง กับ สอง หนึ่ง อันนี้ไม่ถือว่าซ้ำนะคะ นักเรียนก็ดึงมาใส่ทั้ง ไม่ใช่ ห้ามดึงมาใส่ถ้ามันไม่ซ้ำนะคะ อ่ะ ดูตัวอย่าง อันนี้เราเรียกว่า intersect นะคะ intersect นะคะ หรือตัวที่ซ้ำนั่นเอง อ่ะ ดู B intersect C B intersect C นะคะ ก็คือตัวที่ซ้ำ สองเซตนี้มีตัวไหนซ้ำกันบ้าง ก็คือมีสามซ้ำ ก็ได้สาม หนึ่งตัว แค่นี้เลยนะคะ ต่อไปเราก็เอา A นี่ คอสกับเซตนี้ ที่เราหามา A ก็คือ หนึ่ง สอง คอสกับ สาม นะคะ จับคู่ มันก็จะได้คู่อันดับ หนึ่ง สาม กับ สอง สาม เสร็จแล้ว แค่นี้นะคะ ต่อไปดูข้อหก ข้อที่หก นี่ แสดงว่าเราต้องหาสองก้อนนี้ออกมาก่อน ถึงจะมาหารวมแบบนี้ได้นะคะ โจทย์เป็นแบบนี้นะ ทำหาในวงเล็บก่อน A cross B A cross B ก็จะมีคู่อันดับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ต่อไป สอง สอง แล้วก็ สอง สาม นะคะ ต่อไป เอ ซี เอ ซี ก็ หนึ่ง สาม คู่อันดับ หนึ่ง สาม คู่อันดับ หนึ่ง สี่ ต่อไปคู่อันดับ สอง สี่ เอ้ย สอง สาม และตัวสุดท้าย สอง สี่ อืม เสร็จแล้วเราก็ดูตัวที่ซ้ำกัน ตัวไหนล่ะซ้ำกันบ้าง นี่ตัวแรกซ้ำกัน ตัวต่อไป สอง สาม สาม หมดหรือยัง หมดแล้ว เราก็เอาตัวที่ซ้ำกันมาใส่ ก็จะเป็นคู่อันดับ หนึ่ง สาม กับคู่อันดับ สอง สาม แบบนี้นะคะ นี่ตัวซ้ำ ต่อไป B ลบ C หมายความว่ามีสมาชิกใน B ลบกับสมาชิกใน C นะคะ อ่ะ ดู ในเซต B มี สอง สาม ในเซต C มี สาม สี่ ลบออก B ลบ C มันก็จะเหลือ ดูสมาชิกใน B เป็นหลัก ลบกับ C แสดงว่าไม่เอาสมาชิกใน C ใน C มีอะไรบ้าง ใน C มีสามกับสี่ อันนี้ก็มีสาม แสดงว่าต้องตัดสามออกนะคะ ก็เหลือแค่สอง แค่นี้ ทำไมบางคนสงสัยทำไมไม่มีสี่ ก็เราไม่เอาสมาชิกใน C เลยนะคะ ใน C มีสาม ดังนั้นเราก็ไม่เอาสามตัวนี้ด้วย ใน C มีสี่ เราก็ไม่เอาสี่ ก็เหลือแค่สองตัวเดียว ต่อไป A cross กับโจทย์ให้หา ตัวนี้ A cross กับ B ลบ C A ใน A มีหนึ่งกับสอง เราก็จับคู่เลยนะคะ เป็นคู่อันดับหนึ่ง หนึ่งมาจาก A จับคู่กับสองใน B ลบ C นะคะ ต่อไปสองจับคู่กับสอง ก็จะได้สองคู่แบบนี้สำหรับข้อที่เจ็ด ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายถามว่า นี่ A cross B ลบ A cross C A cross B เราก็หา หาอีกแล้วนะคะ อ้าว หาไป จะได้คล่องๆ ก็จะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง สอง แล้วก็ สอง สาม แบบนี้ ต่อไป A cross C ก็จะได้หนึ่ง สาม คู่อันดับหนึ่ง สาม คู่อันดับหนึ่ง สี่ คู่อันดับสอง สาม และคู่อันดับสอง สี่ เสร็จแล้วนำมาลบกัน ลบคือเอาสมาชิกในตัวแรก แต่ไม่เอาสมาชิกในตัวหลังนะคะ เราก็มาดูหนึ่ง สอง ในนี้มีไหม ถ้าไม่มีเอามาใส่ ก็จะเป็นคู่อันดับหนึ่ง สอง ต่อไปหนึ่ง สาม ในเซตหลังมีไหม ดูอันนี้เป็นหลักก่อนนะคะ แล้วมาดูว่าในเซตที่สองมีไหม ถ้ามีเราไม่เอานะคะ มีนี่ไง หนึ่ง สาม มีไม่เอา ต่อไปสอง สอง มีไหม ไม่มีก็เอาสอง สองมาใส่ ต่อไปสอง สาม มีไหม สอง สาม อยู่นี่ไง มีไม่เอานะคะ ก็เหลือแค่สองตัว แค่นี้นะคะ นักเรียนดูดีๆ สัญลักษณ์ union เป็นยังไง intersect เป็นยังไง การลบกันของเซต อันนี้นักเรียนต้องทวนนะคะ ไปทวนมาดีๆ อันนี้เป็นตัวอย่างของวันนี้นะคะ เป็นผลคูณคาร์ทีเชียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีสมบัติมาอีกนะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่าสมบัติมันเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ดูสมบัติเลย สมบัติก็คือ A cross B เท่ากับ B cross A ก็ต่อเมื่อ เอ บี เนี่ยไม่เป็นเซตว่างนะคะ เราก็ดูจากข้อที่เราพิสูจน์มาแล้วเมื่อกี้นะคะ ต่อไป A cross กับเซตว่าง จะมีค่าเท่ากับเซตว่าง cross กับ A และเซตว่างนั่นเอง เอาง่ายๆตามชาวบ้านเลยเหมือนศูนย์ A คูณศูนย์เป็นศูนย์ A คูณศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์คูณ A เป็นศูนย์ ผลลัพธ์เป็นศูนย์ก็คือไม่มีสมาชิกในเซตนั้น ต่อไปอันนี้ ถ้า A และ B เนี่ยเป็นเซตจำกัดแล้ว สมาชิกใน A cross B จะเท่ากับสมาชิกใน A คูณกับสมาชิกใน B วิธีการหาว่าเราจะได้คู่อันดับกี่คู่ เราก็เอาจำนวนสมาชิกมาคูณกัน เราก็จะได้จำนวนคู่อันดับออกมานะคะ อย่างเช่นในเซตแรกมีในเซต A มีสมาชิกสองตัว ในเซต B มีสมาชิกสามตัว นักเรียนก็จับมาคูณกัน แล้วนักเรียนก็จะได้จำนวนคู่อันดับออกมา ก็คือหกคู่นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป A cross B intersect C จะมีค่าเท่ากับตัวนี้นะคะ ที่เราหาไปในข้อที่ ข้อที่แรกๆนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ พวกนี้ทั้งหมดเลย นักเรียนก็ลองไปดูสมบัติมันนะคะ นี่ มีสมบัติตามนี้เลยนะคะ A เป็นสับเซตของ B หมายความว่า A เป็นเซตย่อยของ B ถ้า B นี่คือเซตของ B A จะอยู่ใน B แบบนี้ นี่ A นี่ B นะคะ แล้ว A คูณ C จะเป็นเซตย่อยของ B คูณ C ด้วยนะคะ ถ้าเราคูณเซตเข้าไปมันก็ยังเป็นเซตย่อยอยู่ ต่อไป A เป็นเซตย่อยของ C และ C เป็นเซตย่อยของ D A คูณ C ก็ยังเป็นเซตย่อยของ B คูณ D นะคะ อันนี้ก็ค่อยๆดูนะ ต่อไป A คูณ B intersect C คูณ D จะมีค่าเท่ากับ A intersect ก็คือเหมือนกับว่าเอาเครื่องหมาย intersect มาใส่ แล้วค่อยมา cross กันนะคะ อ่า ต่อไปดู union union ก็คล้ายๆกัน แต่มันจะไม่เท่ากันนะนักเรียนอย่าจับมาเท่ากันนะคะ มันจะไม่เหมือน intersect นะคะ ก็ค่อยๆดูนะคะ สมบัติก็จะมีประมาณนี้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ